นี่ร้านเจ๊แขกแหกปากไส้ล้นๆนะทะลักทะลักนี่นะ เอาขายเป็นกล่องกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย กล่องละ70 บาทนะครับ ร้านเจ๊แขกแหกปากนะครับ ขนมครก หน้าแน่นๆเลยฮะ ขายเป็นกล่องนะกล่องละ70 บาทนะครับ
เอารวมกล่องหนึ่งค่ะ รวมกัน
ถามแม่เอาของเหลือไหม
อยู่ร้าน ขนมครกเจ๊แขกแหกปากนะครับ อยู่ที่งานน้อยหน่าปากช่องนะครับ มะพร้าวล้วนนะหน้าแน่นๆ นี่ไส้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นฟักทอง
ฟักทองนะครับ เป็นไส้ฟักทอง นี่ไส้ข้าวโพดนะฮะ